สวัสดีค่ะทุกท่านคะ่ะวันนี้นะคะทางทีมงานของโกเลจินนะคะได้มาเยี่ยมค่ะท่านหนึ่งนะคะเราทราบข่าวนะคะว่าท่านคุณยายนะคะคุณยายจำรัดแสงฮีรันค่ะที่อยู่ที่บางขุนเทียนนี่เองนะคะรับประทานโกเรจินแล้ว ประทับใจมากๆและอยากจะเล่าแล้วก็เล่าไปให้ทีมงานเราฟังค่ะวันนี้เรามาถึงที่แล้วค่ะคุณยายขาสวัสดีค่ะค่ะคุณยายจำรัดนะคะคุณยายจำรัดตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะรูเจบค่ะเจสิบนะคะคุณยายดูแข็งแรงเหมือนสักห0สิบค่ะนะคะคุณคุณยายคะช่วยเล่าคุณยายทานจรลจินนี่แหละค่ะทำให้แข็งแรงทําให้แบบว่าไม่เหนื่อยไม่เพียค่ะไม่เหนื่อยไม่เพียเลยตื่นเต้นมากเพราะเล่ากี่ครั้งก็จะตื่นเต้นมาก เป็นเบาหวานค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะคุณยายเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานน้องทาลเท่าไหร่คะสูงสองร้อยกว่าค่ะสองร้อยกว่าสองร้อยสิบค่ะความดันมาด้วยไหมคะความดันก็ร้อยแปดร้อยแปดสิบค่ะร้อยแปดสิบห้าค่ะแล้วก็ไขมันอีกไขมันในเส้นเลือดอีกครบรบพี่น้องเลยนะคะหมดเลยค่ะแล้วไปรักษายังไงคะตอนช่วงตอนช่วงหมอให้ยามาทานหมอให้ยามาทานก็ก็ยังไม่ลดพอมาทาน ตัวนี้เลยค่ะอ๋อรักษามากินยารักษาเรื่องเบาหวานอะไรมากี่ปีคะก็ประมาณ2ปีได้2ปีก็ยังปกติค่ะยังไม่ลดอีกแต่ว่าแล้วมารู้จักโกลจินได้อย่างไรคะก็คุณสุชายาอีกออลูกสาวที่น่ารักอีกแล้วมีแต่ของดีๆมาให้คุณแม่นะคะก็มาแนะนําตัวนี้ค่ะคุณยาย เชื่อลูกสาวเลยหรือคุณยายมาศึกษายายก็บอกว่าให้เอามาลองดูก่อนให้มาลองเชื่อทีเดียวก็เอามาลองดูก่อนแล้วทานยังไงคะวันละมวันละเม็ดค่ะวันละนไหนคะคือทานอาหารเสร็จค่ะทานอาหารเสร็จตอนเย็นตอนบางครั้งก็ตอนเย็นนะคะก็ตอนเช้าอนึกได้ตอนไหนก็ทานทานก่อนนอนเคยทานไหมคะก่อนนอนนี่บางทีถ้าลืมตอนเช้าตอนเย็นนี่ก็จะอ๋อแล้วแต่นึกได้ตอนไหนคุณยายก็ทานแล้วทานไปแล้ว กี่เมตรกี่วันคะถึงเห็นว่าดีขึ้นจะหมดไปแพงเนึงอคแพงหนึ่งสิบเมตรค่ะสิบเมตรอาการเป็นยังไงคะดีขึ้นยังไงคะคือจะไม่เทียค่ะจะไม่ค่อยเคลือค่อยเหนื่อยเวลาเดินไปตลาดก็รู้สึกว่าจะไม่อ่อนมอนเดิยคุณยายเดินไปตลาดเองค่ะตลาดจากบ้านนี่ไกลไหมคะห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรแล้วเมื่อก่อนเดินได้ไหมคะ ก่อนนี้เดินต้องไปหยุดกางทางค่ะอ๋อเดินไปแล้วก็นั่งพักไปเดินไปนั่งพักไปต้องไปพักเพื่อนบ้านกลางทางหน้าบ้านเพื่อนบ้านอ๋อไปพักแถวบ้านก็จะรู้จํากันได้เลยเดินไปพักไปงี้กี่ปีแล้วคะก็ประมาณปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งคือเดินไปแล้วก็บก ทำไมมันถึงมันเหนื่อยมากหรือว่ามันไม่มีแรงหรือยังไงคะอ่อนลงอ่อนลงครับจะเหนื่อยลงอ่อนเพียเมื่อยลงเมื่อยลงอ๋อเหมือนขาไม่มีแรงแล้วเหนื่อยมากจะไปต่อไม่ไหวไปต่อไม่ไหวใช่ไหมคะต้องพักสักพักหนึ่งอ๋อแล้วหลังจากทานโปรเลจินแล้วเป็นยังไงอะคะหลังจากทานโปรเจินทุกวันนี้นะคะคือจะไม่เหนื่อยไม่เพรียทํางานจากชั้นสามยันมายันข้างล่างก็ไม่เหนื่อยแลวและที่เดินไปตลาดนี่เดินได้ถึงตลาดเลยไหมคะเดินถึงตลาด ไม่ต้องพักค่ะเดินกลับไปกลับมาไม่ต้องพักแต่ก่อนต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะกลับเดินกลับอีกเหรอค่ะเดินกลับเดินกลับอีกด้วยนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะเดินไปนะคะทุก่ันค่ะทุกวันร้อยเมตรนะะไปแล้วก็กลับอีกค่ะทุกวันนี้ต้องขายของด้วยทําขนมขายค่ะต้องเิี่ยวของหนักๆกลับมาอีกด้วยคุณยายประสบการณ์เยอะมากเดี๋ยวเมื่อกี้เล่าค้างว่า ทำความสะอาดชั้นสามลงมาชั้นล่างทําอะไรคะทำยังไงคะือกวดบ้านถูบ้านเช็ดถูกวดประจําวันกวดบ้านถูบ้านเมื่อก่อนไม่ไหวก่อนนีแค่เดินขึ้นเดินลงก็ไม่ไหวแล้วค่ะอ๋อแค่เดินขึ้นไปนี่ก็เหนื่อยแฮกแฮกแแล้วเห็นเห็นลูกสาวเล่าเลยนะคะว่าเมื่อก่อนก็เคยขายพวกข้าวสารแต่ตอนเนี้อยากจะมาขายขนม แต่พักไปนานมากเจ็ดแปดปีเพราะไม่มีแรงค่ะแล้วตอนนี้กลับมาทําขนมอะไรคะตัวนี้ก็ทําพวกลอดช่องบ้างค่ะทําเองเลยขนมเปียกปูนเปียกปูนโอ้โหต้องกวนทั้งนั้นเลยต้องกวนแล้วก็นวดแป้งทําบัวลอยบ้างอย่างนี้ค่ะอ๋อนวดแป้งทําบัวลอยอีกนะคะแล้วเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะเสร็จแล้วเราตอนนี้เราทานกลูเตนแล้วที่เรามาทําใช่ไหมคะแล้วก่อนหน้านี้คือไม่ทําเพราะว่า เหนื่อยมันไม่มีแรงแต่ตอนนี้ฉันว่าฉันมีแรงแล้วก็จะมาขายนี่ขายแต่ก็ขายสบายด้วยนะเดินพิ้ยไม่เหนื่อยไม่เียไม่เหนื่อยไม่เบียทําแล้วไม่เหนื่อยไม่เบียร์หัดประจ์นไมคไม่เบียค่ะหัดจระจ์มากค่ะแล้วโรคอื่นๆคุณยายมีโรคประจําตัวอื่นไหมคะเบาหวานความดันเมื่อกี้ที่บอกมีค่ะนะคะ แล้วน้ําตาลขึ้นเท่าไหร่นะคะน้ําตาลขึ้น2 1 0สิบค่ะ200้อยกว่าเบาหวานเบาหวานไม่ใช่ความดันค่ะความดันแปด8ิห้าร้อยแปดสิบห้านะคะพอทานแล้วกี่วันนะคะเดือนหนึ่งไปหาหมอดอนึงไปหาหมอหมอก็บอกว่าความดันปกติเบาหวานปกติไขมันปกติเดือนเดียวค่ะทุกท่านค่ะ เช็คตรวจสุขภาพปกติแล้วค่ะเพราะคุณหมอบอกปกติหมดแล้วค่ะน้ําตาลก็ปกติค<ช>่ะความดันก็ปกติไขมันก็ปกติอะไรมันจะขนาดนั้นคะยายรู้สึกว่ายายไม่เหนื่อยไม่เพียอย่างที่หมอทักมาม แต่ก่อนนี้ถ้ายายไปสมัยก่อนนี้ทีย่ยายยังไม่ได้ทานนะไปนั่งอยู่โรงพยาบาลพอนานหอย,ยายก็จะเพียจะเหนื่อยมากอ่อนเพียอ๋อตอนพอพักหลังมายายจะไม่มีความรู้สึกว่าเพียอะไรเ,เลยเปกติเลยพอพักหลังกินตนัวเลเขก็ไปแล้วอ๋อแต่คุณยายก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะอ,อย่าเพลินแล้วก็อย่าไปทำอะไรหนักมากนะคะตอนนี้เราถือว่าเราได้มารู้จักของดีนะคะในวันนี้นะคะแล้วก็ ดิฉันหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆท,ท่านที่ในวัย70ค่ะแล้วอ่อนเพลียก็เกิดจากเบาหวานเกิดจากโรคประจําตัวนะคะแล้วก็เกิดจากการทํางานหลายๆอย่างแต่โกลูจินช่วยได้คุณยายฝากอะไรไว้กับท่ทานอื่นๆหน่อยสิคะฝา,ากทุกท่านนะที่เป็นเบาหวานนี่เป็นโรคเหมือนดิฉันนะคะของให้ทานโกลูจินนี่นะคะจะได้สบายจะได้แบบว่าจะได้หายจากโรคพวกนี้แล้วจะไม่ทรมานเราคะ่ะ Oh. ให้ลูกหลานซื้อให้กิน,นะคะ่จะไม่ต้องทรมานของเราจะได้มีอายุยืนยาวต่อไปค่ะ oh.